ก็หลายๆคนก็ได้เห็นการเปิดตัว Markky กับทีมเบคอนชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วกูเชื่อเลยว่ามี FC ของทีมเบคอนหลายๆคนที่ยังไม่มั่นใจกับเด็กหนุ่มคนนี้สำหรับวันนี้นะกูจะพาย้อนมาดูกันว่า Markky เนี่ยนะมันโหดแค่ไหนนะทุกคนนะต้องพูดแบบนี้เลยนะ Frong-shop เพจขายรหัสและเติมเกม ROV ที่ดีที่สุดใครที่สนใจอยากจะซื้อรหัสเกม ROV หรือเติมเกม ROV แบบถูกๆสามารถติดต่อเพจ Frong-shop ได้เลยอัปเดต ID ใหม่ทุกวันปลอดภัยแน่นอน 100% รับประกันโดย DNA เดี๋ยวจะทิ้งลิ้งเพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณครับคือเกมที่เขาโชว์โหดในระดับ semi-pro เนี่ยมันก็มีเยอะนะ แต่ถ้าความไม่พวกมึงดูหลายคนก็จะบอกว่าเอาแต่เกมตบไก่มาให้ดู เพราะฉะนั้นวันนี้นะกูจะพามาดูการชนเลนระหว่าง Markky กับ Jommy นะว่ามันจะเป็นยังไงนะเขาจะสามารถยืนเลนกับระดับ pro player ไหวหรือเปล่า หรือว่าเขาจะเก่งแค่ในระดับ semi-pro อย่างที่หลายคนว่านะก็มารับชมไปพร้อมกันเลยนะ
เนี่ยใช้ passive เตะแล้วก็เนี่ยครับ wave clear ครับผมทำได้เหมือนกันครับ
คนไทย
โอ้ ค่อยๆนวดฮะ
นี่นะครับส่วนคุณเป็นใคร
โอ้โห
ทุกเม็ดทุกหมัด
เป๊ะเป๊ะมากเกิน
ความน่ากลัวก็อยู่ตรงนี้แหละฮะ
นั่นแน่
แม้ว่าดีแลกจะไม่ได้เล่นแต่มีความมั่นใจกับราสของเขามากก็ที่หนึ่งของโลกนะฮะ
ใช่ฮะ
และยังเป็นตำนานด้วยนะครับไม่มีใครมาล้มได้เพราะไม่มีแข่งต่อ
<laughs> เพราะปีนี้ยังไม่มี
ใช่ครับ
เลยครับผม เนี่ย ส่วนด้านล่างครับเป็นดีฟ็อกเอ็นครับผม เกมนี้ก็เล่นเรื่อยๆครับคริสน่าจะไปอยากไปเล่นเลนอื่นมากกว่านะนี่ฮะมาแล้วครับข้างบนครับผมใส่เข้ามา Markky ครับเสียไปแล้วครับตอนนี้สลับฟิกเกอร์แล้วจังหวะที่2จากอิสดิวเหมือนว่าแค่นี้ก็พอแล้วไถออกครับผมโอ้โหจัดมารวบจังหวะ2 เอาแล้วรวบพลาดครับเกิดอะไรขึ้นแล้วรอดเฉยเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโยกหลบครับเรียกว่า skill เฉียวหูโอ้เฉียวหูเสร็จปุ๊บรอดเลย
มาร์กี้ งงฮะอันนี้ผมงงจริงครับผม
การรวบของอิสราเอลครับ
โอ้โหแล้วนี่ฟันแฟกที่เคยพูดไปนะฮะว่าเป็นหนึ่งในทีมต้องบอกว่าเป็นทีมที่มีเลนผู้เล่นเลนข้างเยอะที่สุดใน APL นะฮะ4คนที่เล่นเลนข้างครับผม
แต่เมื่อกี้ก็โถมเลนข้างซะเยอะแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับต้องดูว่าจะมีความมั่นใจเหลืออยู่หรือเปล่า
โอ้โหรอดเฉยแล้วเมื่อกี้ผมที่อึ้งไปเลยฮะ
และ Markky ยังไม่ได้สามารถใช้ Mark of Force ได้ด้วยนะครับยังไม่ 3 นาทีอ่ะ
ใช่ เสียแค่ flicker นะครับผม
ที่โดนเนื้อครับที่โดนและก็ใช้เวลานานจน 5-2 กลับมาใช้ได้ฮะ
อะไรกันขนาดนั้นครับ แม่นจริงๆแต่ว่าด้านล่างครับไม่มีใครเล่นกับดีฟ็อกเอ็นเลยครับผมทิ้งเลนกันไปหมดเลยครับผม
นี่ฮะเคลียร์เร็วครับทำเร็ว
ใช่ฮะ
ตอนนี้ต้องยื้ออย่างเดียวครับบาซ่าเกมมิ่งครับเพราะในต้นเกมก็อย่างที่เห็นครับ มันจะโอ้โห
ท่าเยอะจริงๆ
เขา เหมือนแบบล็อก skill ไว้เหมือนเป็น skill กดใส่ตัว
aimbot อะ
โดนทุกเม็ดนะฮะ
แล้วก็ใช้ตัวของ passive ได้อย่างเป๊ะนะแม่นยำด้วยฮะในการที่จะเปลี่ยน
ครับ
position ตัวเองในการยืนนะครับ สะสมแล้วฮะ master แห่งมวยไทยครับผมแล้ว double trouble
ulti ไปโอ้โดนเอเลสโอ้โห
โบครับโดนเอเรสโอ้โห purify ฮะ
ใช่ครับหยิบมาเพื่อการนี้เลยฮะ2 Purify ด้วยนะ
ใช่ฮะจะมาเปิดตรงๆอาจจะไม่ง่ายขนาดนั้นครับแล้วก็ไล่ฟิสเลตออกไปฮะ
แต่สิ่งที่ต้องระวังครับคือ skill ของนูนูเนี่ยครับโอ้โหแล้วให้เต่าเอ็กยืนขวางไว้เลยฮะ
เฮ้ยขากลับระวังนะฮะขากลับครับต้องส่งให้นุนุไปเช็คก่อนครับผมและคอนซิเมนต์ครับไม่เห็นนะฮะอ้าวเราเห็นเต่าเอ็กก่อนครับผมแต่น่าจะรู้แล้วนะครับผม เดินถอยขึ้นเข้าฝั่งป้อมตัวเองแล้วครับรู้แล้วฮะ
โอ้ไม่มีจังหวะครับให้รวบสวยๆด้วยครับเมื่อกี้กดรวบไปก็จริงแต่ไม่มี flicker นะกระโดดข้ามกำแพงไปไม่ได้
ใช่ นะแล้วมาดูกันต่อครับตรงนี้ครับโอ้ด้านบนครับผม คิวครับนวดเข้าไปครับผมโอเจ็บครับบังคับโพสต์วอลครับผมทำท่าอยากจะไล่ไปต่อครับซึ่งก็โซได้ป้อมเอ้ยไม่ใช่ให้ได้มังกรนะตรงนี้
ยิงไปป๊าบโอ้ยหลบมาได้สวยครับอิซันดิวมี flicker นะแต่ไม่อยากรวบฮะ
ใช่ครับยังไม่ตัดสินใจจะรวบตอนนี้นะฮะด้วยการ call ของทีมแหละคิดว่า แต่แล้วเนี่ยจังหวะนี้ของจริงครับนึกว่าเขาไม่อยู่แต่อยู่ครับผมโอ้โหแล้วงัดใส่ตัวของเอเรสบาฟรอสมาแล้วเอเจนสเปนเดอร์ลงมายื้อครับผมโอ้โหแล้วทางตัวบาซ่ามากันเยอะมากครับคุณผู้ชมครับ ต้องถอยไปก่อนแล้วโอ้ยจังหวะโชว์ของนูนูครับผมราสุดเขาจะมีคนตามมาช่วยหรือเปล่าครับผมนี่อิสดิวครับตามเข้ามาก่อนตอนนี้แต่ว่าทางฝั่งบาซ่าค่อนข้างถึงครับแต่คีร่าเข้ามาต่อครับแล้วทำ
เอ้ย
damage ใส่แล้วตายยากนะครับผมคือได้อยู่แค่นี้จริง
แม่
ๆอย่าเผลออย่าเผลอ
อยากให้ดู replay มันต้องมามันต้องมี
เนี่ยเหมือนคนเขาสั่งเขาอะ
นะครับ แต่จังหวะนี้ทำไมถึงไม่มี
เอ้ย
นูนูนี่คือใช้ท่า2ไปเพื่อที่จะล่นระยะเลยนะและกดกระโดดทุกอย่างครับไปประเคน skill ใส่เอเลส
ใช่ครับโอ้แล้วทำท่าจะได้ป้อมไปแล้วครับเดบเบิลทาวเวลครับยัดเต่าเอ็กครับผมโอ้โหแล้วอย่างที่เห็นก็ damage แรงนะครับผมแต่ว่าเหมือนจะยังไม่พอฮะก็ยังคงถึกอยู่ฮะ
แล้วดูครับนี่ยังคงฉวัดเฉวียงอยู่ครับนูนู เขาเป็นคนที่เข้าใจจริงครับ
นี่ไงสั่งจริงด้วย
นี่ไปดู โอ้และดูครับนี่ใช้สเปนเดอร์ครับ save มาแล้วนะแต่สังเกตที่ซ้ายครับนูนูฮะเดินมาท่า2แล้วก็ดูครับ ulti ไปนะครับท่า2อัน
วึบ โอ้โห เกินไป
ท่า2และ ulti
โคตรเท่อะ
เท่จริง
เท่มากอะ
คือ flicker เพื่อเพิ่มระยะของ skill นะครับให้ถึงตัวของเอเลสและเขาทำได้สำเร็จแต่ปัญหาคือหลังจากนั้นเขาได้แค่ตัวเดียวฮะ
เออนะ
และโดนตามติดจาก DCB เด็กชายบิมที่เข้ามาช่วยได้ทัน
ใช่ฮะเพราะว่าทางฝั่งบาซ่าอย่างที่เห็นครับว่า design comp เขาครับค่อนข้างที่จะตายยากกันทุกคนเลยครับถ้าเกิดเล่นในระยะเวลาที่นานเกินไปครับฝั่งบุรีรัมย์อาจจะเสียเปรียบฮะ
นี่ก็เลยต้องเร่งเกมมาครับ
แล้วไปเดินผ่านเด็กชายบีครับผมยังไงฮะตรงนั้น
ยิงแรงแล้วนะครับฝั่งของกิฟฟอกเอ็นครับแม้ว่ายังไม่ได้ขึ้นมาเป็นเคิร์ฟซันติก็ตาม
ใช่ฮะ
เพราะคิวนี่ออกมาเป็นรองเท้าลดซีซีด้วยครับยังรับ damage กายภาพเต็มๆอยู่
ตรงกลางครับมาตีเผลอครับเอาแล้วไปโดน DCB ครับตัวนี้ถึกอยู่นะโอ้โหแล้วกว่าจะตายครับไม่ตายจริงๆด้วยครับแล้วโอ้โหกว่าจะตายฮะหนักจริงๆหนักข้อครับต้องลงแทบจะทุกอย่างเลยครับเมื่อกี้แอนเจสเปนเดอร์ลงมาแล้วด้วยนะ
แต่ก็ต้องเรียกว่า playmaker อีกครั้งสำหรับนูนูที่ลาก DCB ออกมาจากวงของ s สเปนเดอร์
ใช่
นะครับทำให้เขาไม่ได้รับ heal นะครับคือจริงๆอ่ะจะได้รับ พลังป้องกันเลย
นะ
หลังจากที่กดใส่ตัว แต่จะไม่ได้ heal ฮะ
แล้วคืออย่างที่เห็นครับว่าต่อให้ถึงยังไงฮะถ้าโดนเปลี่ยนตำแหน่งนะฮะโดนเปลี่ยน position การยืนนี่คือถึกก็ตายได้ฮะ
ครับผม
คลาสได้เป็นกุญแจครับในการที่จะทำให้ทำสิ่งนั้นได้
Playmaker จัดๆเลยครับ
เล่นเยอะเอาเยอะเลยเอาเยอะเลยนี่ฮะตัวมาบังก่อนครับผมแล้วโดนทับเบิลมาครับโอ้ยเฉียดครับผมอันตรายมากครับแต่ว่านะได้แค่เฉียดจริงๆครับผม
โนโน แต่เซนดิวครับพอเข้าพรวดก็โดน damage เยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
เดี๋ยวตรงที่ mid lane ของฝั่งบาซ่าเกมมิ่งไม่มี skill ในการเกี่ยวฝั่งตรงข้ามนี่แหละครับ
ครับผม
พอไม่มี skill ในการเกี่ยวฝั่งตรงข้ามทำให้นูนูมีความอิสระในการเล่นสูงมากฮะ กล้าเข้ากล้าเปิดนะครับเพราะว่า skill ทุกอย่างของบาซ่าเน้นไปที่ counter attack ซะส่วนใหญ่
ใช่ครับแล้วด้านบนครับมาแล้วอยากจะเอา tower ครับเฟิร์สวันพยายามจะยื้อครับแต่ยื้อยากหน่อยครับผมแล้วแทงกันเมสส่งมาแต่โดนกระตุกลงมาตอนนี้เฟิร์สวันโดนเก็บมาแล้วส่งมอบ double buff ให้มาร์กี้ครับผม
ไม่ใช่ตัวที่กัน tower ได้ดีครับ
เอาแล้วจะมากันด้วยฮะระวังออกไม่ได้นะครับผมแต่มาร์กี้ก็เสียเลือดไปเยอะครับเปิดอัลทัชเบิลเข้ามาแล้วตีเอาเลือดเล็กน้อยครับผมแล้วมีเฟิร์สวันกดเอเลเซคันตามเข้ามาตรงนี้
กลายเป็นว่าตอนนี้นี่บาซ่าเกมมิ่งเงินนำแล้วนะครับ จากพื้นที่ที่ได้เพิ่มเติมมาจากเลนบนนั่นแหละครับ โอ้และรวมไปถึงเอเลสที่ไม่ได้โดนกดดันมากจนเกินไปและทำให้หาเงินไม่ได้ครับ
ใช่ครับการเงินตอนนี้ก็ถือว่าสบายๆนะคุณวินซี่เนาะ
และท้ายเกมเนี่ยนะคือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับบุรีรัมย์เต็ดอีสปอร์ตครับ พอไม่สามารถที่จะเดินเกมต่อได้ครับ 2K1R นะฮะคีร่านะครับตัวของอิสรินดิวที่เล่นคริติกและลาสครับ จะค่อยๆนะครับทำอะไรฝั่งตรงข้ามได้ยากครับ
ครับผม
คือ damage มันจะไม่ถึงแบบ burst damage ตาย
โอ้โหแล้วเหยียบไปโดนเต็มๆเลยครับดีฟ็อกเอ็นครับเต็มข้อเลยครับจากทางด้านตัวของเด็กชายบีม
ที่จะเอาดีฟเอ็นเป็นเหยื่อล่อนั่นแหละครับชัดเจนมากนะครับแต่ฝั่งของบาซ่าเกมมิ่งครับเขาคิด
โอ้โหแล้วตรงนี้ครับ Jommy ก็มาทีเผื่อครับแอนจิสเปนเดอร์ครับ save ได้ไหมครับยังลงมาอยู่ไหมนะครับแล้วด้านหน้าครับก็ยังไม่สามารถเข้าไปต่อได้เหมือนกันครับสำหรับบุรีรัมย์
นี่ครับความบางเป็นเหตุสังเกตไม่ยากครับและความมั่นใจที่มากเหลือของเด็กชายบีมครับมองเห็นจังหวะและโอกาสตรงนั้นครับคือใส่เลยครับ
ไม่รอเนาะ
รู้เลยว่าแบบว่าถ้าไม่ได้ก็บาดเจ็บหนักและตัวกันบ้านนะครับของบุรีรัมย์เต็ดสปอร์ตที่ด้านล่างจะน้อยทันที
ครับผมแล้วมาร์กี้ครับยืนค้ำที่4คนเลยนะครับผมโอ้โหอย่าบอกนะว่ารอดอะโดนตัวของทางคริสติกเดินชนไปเจ็บมากนะครับมาร์กี้จะยืนได้ไม่นานขนาดนั้น
โอ้เรือไม่จอดแล้วฮะ
ท่าไม่ดีเนาะ
ถูกต้องครับ
เฮ้ย
โอ้นะครับฝั่งของบุรีรัมย์เต็ดสปอร์ตเริ่ม burst damage นะครับฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยเข้าฮะ
ต้องพึ่งเงื่อนไขอย่างตัวคริสติกนะของอิสนิวครับผมแล้ว fight นี้ครับจะเอาหรือเปล่าได้คิวมา1ตัวครับแล้วหมัดเข้ามาตอนนี้แต่โค้ชวอลเข้าไปซื้อเวลาครับผมมาร์กี้โดนอีกหนึ่งทีต้องเอาตัวมาบังให้ครับโดน power surge ไปเจ็บอยู่ฮะ
โอ้ดูครับพอยื้อเวลาได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับนี่เป็นแค่ช่วงประมาณกลางเกมนะถ้าท้ายเกมเนี่ยสองตัวนี้จะมีความปั่นป่วนใน team fight มากกว่านี้
ใช่
และการที่จะต้องลง skill กับตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยที่กว่าจะถึง LS เนี่ย ผมว่าเป็นปัญหาหนักมากครับ
ครับโอ้โหแล้วดับเบิลไปโดนตัวของเต่าเอครับตัวนี้ไม่ง่ายนะครับที่จะทำนะ ลองดูเผื่อได้แหละนะครับแต่เหมือนอยากจะบุกป่าเล่นเอาป้อมบนนะต้องเอาป้อมให้ได้สักหน่อยครับผมตอนนี้สำหรับทางบุรีรัมย์นะ
เอ้ย
เอาทำท่าทำทางโอ้โหแล้วเปิดเองนัก้เลงพอครับพี่น้องครับกูจะเอาเข้าไปต่อด้วยจิตใจทำด้วยอะไรแล้วดึง
โอ้ย โอ
DCB ไว้ก่อนครับผมแต่ว่านี่ฮะเอเจสเปนเดอร์ลงมา
แต่คนเนียนครับเพื่อนผมเซียนแต่ผมเนียนด้วย
เอ้ย Markky เนียนเหรอ
มากกี้ครับ
โอ้โหอย่าเผลออย่าเผลอ Jommy มารับทันหรือเปล่าเหอะปั่น stack ขึ้นมาปั่น stack ขึ้นมาปั่นตับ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 และตรงกลางครับป้อมแตกเรียบร้อยครับ
ปับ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 
Markky ต้องยอมถอยไปก่อนซื้อพื้นที่เพื่อนครับต้องมาดึงอยู่ถึง2คนแล้วได้ป้อมกลางไป2 tower แทนครับผม
เดินได้แบบเป๊ะมากฮะฝั่งของบาซ่ารู้เลยว่าจะต้องทำอะไรโอ้โห
โอ้โห
ตอนนี้กบแตกแล้วฮะ
ยืนไม่ได้เลยครับวินซี่ครับ
ไม่มีใครยืนได้นะครับฝั่งของบุรีรัมย์ติดสปอร์ตเพียงแค่คนเดียวเข้าไปผมบอกเลยว่าก็ต้องถอยกันหมดนั่นคือเด็กชายบีมครับ
เอาละฮะอยากได้ Markky ครับ Jommy รามาหมายมั่นว่าจะเอาแน่นอนครับตรงนี้ฮะเอาละใส่รุมก็มาครับกว่าจะตายแล้วไม่ตายด้วยครับคืออะไรขนาดนี้ฮะ Markky
ไดฮาร์ดภาคไหนครับคนอึดตายยากครับ
โอ้โหฮะ Markky หรือบุ๊บบิลิสนะ
คนอึดตายยากแต่ถ้าเกิดว่าเขามีท่ายากครับฝั่งที่นะครับจะตายอาจจะเป็นตรงข้ามก็ได้
นึกว่าจะบอกว่าท่ายากเพราะฝั่งตรงข้ามตายลำบากมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
นะครับหารามจบไม่ลง
เอ้ยโอ้แต่ว่าตรงนี้ฮะหวาดเสียวจริงครับวินซี่ครับตอนนี้ไม่ใช่แค่บาซ่าที่จะถึกอย่างเดียวแล้วฮะเริ่มแรงครับผม
ครับ และดูครับตอนนี้เขากล้าที่จะเดินแล้วนะครับบาซ่า แม้ว่าจะไม่ใช่เด็กชายบีมเป็นคนนำก็จริงครับแต่ที่เหลือเนี่ยคือเดินเป็นคนคุมเรียกว่ากำแพงให้กับเอเลส
ครับ โอ้โอ้โอ้แล้วยังไงครับตรงนี้ฮะพยายามจะมาโซน objective แล้วซีเนียลเริ่มเปลี่ยน job ครับวินซี่ครับซีเนียลเปลี่ยน
ครับ
job แล้วนะฮะแล้วส่งตัว Markky มาเข้า fight ครับผมพยายามดึงจังหวะ Markky ครับกดเลือดไปพอสมควรครับผมโอ้ยเจ็บ
ไปแล้วข้างล่างนี่ไง
ไปเปลี่ยนคลาสครับผม
โอ้เพื่อนผมเนียนผมก็เซียนได้เหมือนกัน
เอ้ยนี่ฮะทำให้ตัว Markky มีโอกาสมาเข้าใน fight ตรงๆครับทำให้บุรีรัมย์เนี่ยเล่นตั้ง fight ลำบากครับวินซี่ครับ
ตอนนี้โดนปั่นเลยนะครับ ปั่นหนักด้วยครับบุรีรัมย์เต็ดสปอร์ตจากฝั่งบาซ่าเกมมิ่งที่เปลี่ยนคลาส
ปั่นหนักจริงครับผมว่าตรงนี้ยังไงครับยืนมองอยู่ครับ Markky รับชนเหมือนเดิมครับ flicker หนีครับและเอเจสเปนเดอร์ลงมาครับดัสเลเยอร์โดนเก็บไปแล้วเดินทางตัวของเอเรสนะแล้วพุ่งเข้ามาต่อคาเมลุสไปหน่วงใส่ทางนูนูครับผมไปเอาตัวบังนูนูไปกันหมดเลยครับผมด้านหน้าครับพยายามจะรำมวยอยู่ตรงนี้แต่ไม่รู้จะพอหรือเปล่าแล้วโดนเอเรสไล่ยิงทีละคนก็ตอนนี้คาเฟนี่เป็นพระเจ้าใน team fight แล้วไล่มาเลยครับเดฟเฉียดไปนิดนึงมีการกดเอเลส cycle เข้ามาครับแต่ว่า tower ด้านบนโดนเก็บไปแล้วเรียบร้อยครับ
ได้เปรียบทุกประตูนะครับแล้วก็ชนะทุกอย่างแบบเบ็ดเสร็จนะฮะ
เดี๋ยวนะวินซี่
ครับ
นี่มันจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับว่าตอนนี้ tower ของบาร์ซ่ายังไม่ถูกเก็บทั้ง tower เลยฮะ
ใช่ครับเพราะว่าบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตไม่สามารถเดินเกมต่อได้นะครับตราบใดที่ยังเก็บเอเลสไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวของ DCB เด็กชายบีมอีกหนึ่งคนนะครับคือตอนนี้เนี่ยนะครับกลายเป็น4จตุรมิตรครับที่คุ้มครองเอเลสและเอเลสครับแม้ว่าจะมีนุนุพยายามจะเข้ามาแต่มันเป็นช่วงที่ค่อนข้าง late game แล้ว
ใช่ฮะ
เลือดฮีโร่จะมีความเยอะขึ้น นะครับแม้ว่าจะมีของในการทำ damage ช่วยขึ้นมานะครับแต่ว่าการ burst ครั้งเดียวของรัสถ้าไม่ได้แบบเต็มๆนะครับก็ไม่สามารถที่จะล้มฝั่งตรงข้ามได้
โอ้แล้วตอนนี้ฮะวินซี่ครับมุรามาสะครับอยู่ในมือของเอเรสแล้วนะฮะตอนนี้น่าจะแรงมากเกินไปเลยครับรัสจะยิ่งเล่นยากขึ้นเวลาคาเฟนี่จะเริ่มรวยฮะ
ครับ ใช่ครับ Red Bull ครับคือรัสเนี่ยนะครับต้องแบบ 1-1 อ่ะ
โอ้โหเลสลิดิวโดนยิงไป1เม็ดครับผมโอ้โหแล้วเดฟเฟอร์บอลลงมากะจะปิดกบไปได้ครับผมเรียบร้อยครับได้คิสิกไปก่อนเลยครับจอมมี่เข้าไปก็ยื้อได้ไม่นานครับ DCB ไม่ตายด้วย passive อย่างเดดเลสแล้วพุ่งก็มาตรงนี้ครับได้เก็บ tower ด้านในไปแต่บาซ่าบอกว่าไม่หิวข้าวขอเอาเท่านี้ก็เพียงพอ
โอ้โหที่จริงเขามีสิทธิ์ฝืนและก็นะไป
เลี้ยงกลางเลี้ยงกลาง
จบได้นะ
เลี้ยงกลางเลี้ยงกลางครับยื้อไว้ก่อนครับยิวรับไว้ครับผมเต่าเอ็กก็ถึกเหลือเกินครับผมโอ้ตายยากเหลือเกินเอาหมัดเข้ามาครับยังเหนียวอยู่แล้วซื้อเวลาซื้อ space ไปครับโอ้โห ลบออกจากเกมครับ delete
โอ้โหนะครับเรียกว่าไม่มีโอกาสให้ลืมตาอ้าปากหรือเถียงครับเรียกว่าคำพูดใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีเสียงเลยดีกว่านะฮะ
นะครับจงรับแสงของข้าไป
โอ้โหแล้วปิด3 tower ครับตรงนี้บาซ่าเกมมิ่งครับยังไงต่อครับจะฝืนหรือจะอย่างไรนะตอนนี้ก็ได้กันไปเรียบร้อยแล้วครับ3ป้อมนะฮะบาซ่าถอยได้เลยครับรอ Dark Slayer เกิดครับผม
จูภาพจับมาที่เอเลสนะครับกับเรดบิลของเขาที่เข้าไปยิงครับด้วยคริแตก โอ้โหดีฟ็อกเอ็นกับของที่ออกมาไม่มีของป้องกันอะไรอยู่แล้วนะครับเลือดไม่น่าจะเพียงพอกับพลังแห่งการคริของเอเลสที่เล่นคาเฟนี่ครับ
โอ้โหหนักหน่วงจัดๆครับตอนนี้คาเฟนี่รวยเกินไปจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
และคนที่แอบนะครับเรียกว่าทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นลำบากนั่นก็คือ QQ ครับที่เล่นมาจ้านั่นแหละครับคือไม่ได้เน้นจะฆ่าใครนะขอเพียงแค่เข้าไป skill นะครับโดนนะครับทุกคนนะครับและเขาให้ติด soul score โดยเฉพาะตัวของ d e f o x N
ใช่ครับ
นะ d e f o x N มีพลังในการดูดเลือดด้วยบอฟซอนเทอร์แต่ถ้าเกิดว่ามาจ้ายังยืนอยู่แถวนั้นดูดเลือดได้ไม่เต็มที่เอาอะไรไปสู้
ใช่ฮะ แล้วที่สำคัญคือเอาตัวบังตัวนุนุกันหมดเลยฮะทำให้การ
ครับ
power surge เนี่ยไปต่อแต่ทำไม่ได้นะครับผมทั้ง QQ ทั้งตัว DCB ฮะทั้งเต่า X ครับไปยืนกันหน้าให้กับ เอเรสกันหมดเลยครับผม
โอ้เหมือนตอนที่บาซ่ากำลังจะบุกเนี่ยนะครับจะมีแผงหน้าที่แบบว่ายืนกัน4คนครับแล้วเดินอย่างพร้อมเพรียงมา แล้วเขาให้เอเลสยืนอยู่ด้านหลัง
โอ้โหไปครับ Dark Slayer ตรงนี้ครับไม่น่าใช่ปัญหาครับผมแต่ว่าเดรกเบเดสเตอร์ครับจะไปปล่อยอย่างไรครับแต่ด้านล่างโดนยำนะครับเต่าเอ็กยังรอดอยู่เลยครับผม
ครับ และเป็น target ที่ไม่ค่อยสวยถ้าเกิดว่าจะเล็งและเสียเวลามากเกินไปเอาแล้วปิดทาง
ยังไงฮะ เฮ้ย โดนล้อมนะ เอาแล้วฮะแล้วดึงจอมมี่ไว้ก่อนครับผมดึงเหนียวจอมมี่ไว้ไม่ให้เธอไปครับผมยื้อไว้ฮะตรงนี้แล้วมีเอเล้ตามมาเซอร์ไพรส์แล้ว2ฮิตครับผมละลายหายเป็นเจลาตินเลยครับแล้วด้านหน้าครับผมนี่ไฟโดนยิง 2ที่อีกครั้งเอาไปคนละ2เม็ดแล้วกระสุน2นัดเข้าไปโดน
โอ ย เฮ้ย
power surge มาตรงนี้แต่มีเกราะเกิดตรงนี้อยู่ครับผมแล้วเกิดขึ้นมาใหม่กับอิสดิวกดเข้ามาครับได้เก็บเอเรสเอเลสเซคันมาเหมือนกันครับผมแต่มาร์กี้เข้าไปตีใส่นุกกระชากเดียนแบ็กออนเข้าไปแล้วเก็บตัวนุกไปได้ด้านหลังครับเฟิร์สปาเมียนเข้าไปลงแล้วเรียบร้อยครับเก็บไป
อ้าว
2-0 ครั้งแรกของทัวร์นาเมนต์นี้
โอ้เนี่ยที่ทำให้บุรีรัมย์